สวัสดีจ้าโฮโมระเองจ้า ทุย ไม่ใช่นะครับ ก็ผมซันโตะนะครับก็วันนี้จะมาเล่นเกมอ่า Griefsyndome นะครับ อืม เอาละเกมก็คืออ่าเท่าที่หาข้อมูลมาแล้วก็ลองเล่นมาแป๊บหนึ่งนะครับ มันเป็น <coughs> อุ้ยอ่ามันเป็นโดจินชิของมาโดกะนั่นเองนะครับ ทางไม่รู้ว่าใครทำไม่รู้ว่าประเทศไหนทำนะครับ เอาเป็นว่าเล่นแล้วก็หนุกดีนะครับ อย่าพูดพร่ำทำเพลง เล่นกับจอยถึงจะหนุกนะ ผมเล่นผมยังไม่เคยเล่นกับคีย์บอร์ด แต่ว่าว่าไม่มีจอยก็เลยเอาจอยลองมาเสียบเล่นดูนะครับ เอาละมาเรามาเล่นกันดีกว่านะครับ โอ้เดี๋ยวใส่หูฟังดีๆกัน อ่ะ มี start the game นะฮะ แล้วก็ start from first lap second lap third lap fourth lap นะครับ ก็ start the game เดี๋ยวจะไป <laughs> จะไป lap ทำไมล่ะนะครับ อ่ะไปอ่า อ๋อ นะครับ ก็คือไอ้ start อันนั้นเมื่อกี้ก็คือคงเป็น save ละเพราะว่าผมเล่นไปแล้วเมื่อกี้นะครับ เรามาที่ อ่า แม่มดแรกเลยนะครับ อะไรเนี่ย โล โลยูเอ็ โลอ่านยากชิบหายเลย <laughs> มาไปกันเลยนะครับ เมื่อกี้ อ๋อ เล่นได้เลยนะครับ คือไม่ คือเมื่อกี้ผมเล่นโฮมุระตายไปก็เลย ก็เลยมาเล่นมาโดกะนะครับ ผมก็นึกว่าจะเล่นมาโฮมุระไม่ได้แล้ว คือมันไม่ใช่ save เดิมแล้ว ตอนนี้เป็น save ใหม่แล้ว ก็ดี อืม เล่นใครดีอะ เมื่อกี้ อ๋อ แต่เมื่อกี้ยังไม่เห็นกัน งั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มเล่นจากมาโดกะก่อนเลยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันเปลี่ยนตัวได้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะฮะ ก็สำหรับใครที่เริ่มเล่น <laughs> แนะนำมาโดกะก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าบางคนอวยโฮโมระ ผมละ เฮ้ย อวยหัวดำเว้ย โฮโมระไปเลย เล่นโคตรยากเลยอะ <laughs> เฮ้ย แต่มาโดกะเล่นง่ายนะ แต่สามตัวที่เหลือนี่ยังไม่ได้เล่น เดี๋ยวค่อยมาลองด้วยกันนะครับ เอาเป็นว่าเราไปมาโดกะก่อนเลยดีกว่า ไป let's go การบังคับก็ไม่ยากฮะ ก็เดี๋ยวเข้าไปแล้วกัน อันนี้คือไม่ได้ตั้งค่าเลยนะ คือผม install เกมเสร็จใช่ไหม เสียบจอย ไม่ได้ตั้งค่า ไม่ได้ใช้ joy to key เลย เสียบจอยแล้วมันมีให้ config ก็ไม่ได้ config ด้วยก็คือนั่นแหละ <laughs> คือมัน config มาให้นะครับ ให้ใครไปเรียกเป็น joypad อย่างเดียวนะครับ การ control ก็คือ arrow key ซ้ายขวาอย่างนี้นะครับ โดดไม่ได้นะ แต่โดดใช้ปุ่ม X นะครับ อ่า X โดดนะครับ R O เป็นการยิงท่าที่ผมคิดว่า ก็มันก็แล้วแต่นะฮะ O กับสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งกดค้างนี้ก็จะสามารถนะฮะ ปุ๊บได้ เนี่ยนะฮะ แล้วก็อันนี้สี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ส่วนข้างล่างหลอดเขียวๆ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเลือดนะครับ แล้วก็ soul limit นี่ก็คือถ้าเกิดหมดก็คือตายนะครับ เรียกง่ายๆก็คือ soul gem ดำนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราจบเกมเราก็จะได้ Grief Seed มานะครับ ซึ่งก็ถ้าใครดูมันโดกะก็น่าจะรู้เนาะ เอาละพูดพร่ำทำเพลงกันมามากละ ไปลุยกันดีกว่า นี่กดค้างยิงนะครับ วิ่งไป ถึงท่าวิ่งนี่แบบว่า ยังไงท่าวิ่งก็มาโดกะอยู่แล้วอะอ่านี่เดี๋ยวผมจะลองกดสามเหลี่ยมให้ดูนะครับไอ้สี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้คือสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นการใช้ท่าเขาเรียกว่าอะไรท่าเวทมนต์อะซึ่งโฮโมระนี่ก็จะเป็นท่าไอหยุดเวลาของเขานะฮะ ซึ่งอีมาโดกะนี่ ก็ <laughs> ถ้าใครเคยดูนะมาโดกะนี่ก็แทบจะไม่ได้แสดงผลอะไรมากเลยนะ <laughs> มีแสดงตอนจบที่ฆ่าแม่มดทั้งโลกก็ก็ก็แค่นั้นอะ <laughs> ใช่ปะเพราะว่าเพราะว่า loop loop ของ loop ที่ที่ในอนิเมะนี่คือ มันไม่ใช่ loop ที่โฮโมระเดินทางตอนนี้มาโดกะเป็น เป็นแม่มดใช่ปะล่ะ <laughs> ก็คือมาโดกะยังไม่เป็นแม่มดมันก็แค่ฉายแค่ loop นั้นให้ดูนะครับ อืมไป อืมกดค้างตายเรียบนะฮะตายเรียบ ที่จริงเล่นครั้งแรกนี่ชิบหายฮะยากมากนะครับแต่นี่เล่นมาหลายรอบแล้วก็เลยเออชินหน่อย อืม แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวพอมันมาเยอะๆผมก็จะสติแตก เตลิดหมดนะฮะ อืม อืม เอ้าเข้าไป เดี๋ยวชุบชุบชุบอืม อืมผิดด้าน เดี๋ยวสิมาโดกะ เอาเข้าไป มัน drop ไม่ได้อะเสียดายตรงเนี้ย หนึ่งสองอืม เป็นเกม สอง ดี ที่ผม <laughs> สนุกมากเลย ใครดูมาโดกะก็อาจจะปวดหัวกับพวกกราฟิกที่มันแฟนตาซีแบบเนี้ยนะฮะซึ่ง ผมก็เป็นนะ แต่ดูไปดูมาก็เออรับได้วะ ชู อ๋อมีมีเป๋มีเป๋ดูโอ้ยพ่อมีสั้นตัดหนวดไงวะพกแต่ไกลอยู่นั่นน่ะ อืม พูดถึงพ่อพ่อก็มา เอ้าพ่อก็มาก็ขอจัดสักดอกเหมือนกันอืม อืม หนึ่งสองอืมจัดเต็มเต็มจัดเต็มเต็ม เดี๋ยวชุบนี่อย่างนี้อย่างนี้เล่นอย่างนี้อ่ะโดดมารับลูกอีก คือที่จริงไอ้ท่าไม้ตายนี่มันไม่ต้องกดรัวๆหรอกนะแต่ผมกดรัวๆทำไมก็ไม่รู้ หนึ่งสองระวังเอ้ยระวังตัวใหญ่ระวังตัวใหญ่อืม หนึ่งสองลงลงมาแล้วมึงโดนนั่นไงลงมาแล้วโดนบอกแล้วเตือนแล้วนะ อืม มาโดกะนามสกุลคาเดเมะเหรอ คาเนเมะ เอ้ยคานาเมะ ใช่เหรอ โอ้ไม่รู้ อ่าสำหรับด่านนี้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเต็มเลยไม่น่าแนะนำใครเขาเลย สำหรับด่านนี้ผมแนะนำว่าให้หนีพวกมันก่อนหนีจากตรงเนี้ยเดินขึ้นไปข้างบนก่อน ให้พื้นมันเรียบก่อนไม่งั้นมันยิงลำบากเหลือเกิน โอเครอให้มันมากองสุนกระกอก <laughs> ให้มันมารวมๆกันนะฮะแล้วก็ใช้ท่าเนี้ยฮะ อ้าว อ๋อ เอ้ยชื่อชื่ออืมเอาอีกดอกนึงเอา เอาไว้ได้ทั่วถึงกันนะฮะ อืมชาร์จชาร์จเตรียมไว้เลยไอ้ฝั่งนี้ด้วยข้างหลังอย่าลืม อืม เห็นไหมฮะง่ายๆนะชิวๆเลย อย่าไปสู้กับมันตรงทางเอียงๆแบบนี้มันสู้ยาก ขึ้นมาสู้ข้างบนเนี่ย ชึบชึบชึบวิ่งกระโดดเท่ากับเร็วชึบชึบวิ่งกระโดดเท่ากับชุ่งเหมือนเราเดินอยู่บนราวเลย โอเคตรงนี้ไม่มีนะถ้าจำไม่ผิด เออมีนี่หว่า ต้องเดินเข้าไปก่อนใช่ไหมนั่นไง มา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 อืม อืมแหมเวลากดแล้วมันมันจริง หนึ่งสองอืม อ๋อเหลือข้างล่างอีกตัวสองตัวแล้ว หนึ่งสองขึ้นมาให้หมดดิโหอะไรวะขึ้นมา แล้วเนี่ยเปิดล้อเลยเนี่ย เอ้า <laughs> น่าสงสารจริงเหลือตัวสุดท้ายโดน damage เยอะสุดเลย อืมเอ้า อ่ะตอนนี้สู้ไปก่อนนะฮะพอดีมันเยอะมันเยอะพอควรก็เลยจัดสักหน่อยแล้วกัน อืม น่าจะหมดแล้วล่ะ ลงไปสู้ได้ไหมมันคงไม่ขึ้นมันตามมาแล้วนะฮะ เออก็ดีจะได้ไปเลย อุ้ยอุ้ยข้างล่างข้างล่างไม่ตามข้างบนมีอีก หนึ่งสองอืม อืม อืม อุ้ยกดผิด อุ้ยกดผิดแล้ว หนึ่งสองอุ้ยเฉียดหัว ฉี่เฉียดหัว เฮ้ยกดผิดโอ้ยทำไมกดผิดบ่อยอย่างวะช่วงเนี้ยเห็นอะไรเยอะๆจะกดท่าไม่ตายตลอดเลยตัว โอ้โหวืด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  นี่ไงอันนี้ไม่ได้กดผิดอันนี้ตั้งใจรำคาญส่วนตัว หนึ่งสอง โอ้โหนี่ตรงเป้าเลยตรงเป้าเลยตรงสายตรงตรงสาย หนึ่งสองอืม แหมโซเจมนี่ยังชมพูชมพูเลยนะ โอเคเปลี่ยน chapter แล้วนะครับ ตึ๊ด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 นี่เนี่ยสามตัวกูเอา อืม โอ้โอ้ยเออไอตัวพวกนี้มันจะมันจะเปลี่ยนร่างไปในเนี้ยนะฮะ ซึ่งมันลำบากต่อการใช้ชีวิตมากเลย อืม อืมมาเป็นแถบ เอาไงดี เล่นเล่นงี้แล้วกันดนสดเลยแล้วกัน อืม ชาร์จ อืมตัวเดียวก็เอาเอาหมดอะ ไม่ห่วง ชึกจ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 ึกนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่จัดเต็มเต็มจัดไปอู้หูสงสัยจะเต็มไม่ได้แล้วโอ้โดนโดนล้อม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 ชิบหายแล้วไง อืมเอายังทันยังทัน อืมยังทัน ยังทันยังทัน อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวหาจังหวะก่อนโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองไม่เอาข้างบนเดี๋ยวเอาเอาข้างบนเอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ยไม่มีที่ไปเลย หนึ่งสองเอาไปอืมอย่างนั้น ชึบ ชึบ ชึบเออชึบไอ้ ไอ้ทางออก ทางออก ทางออกออกดิ <laughs> จะไปสู้กับแม่มดทำไม เออว่าแต่พรที่มาโดกะขอคืออะไรนะ ไม่รู้ลืมแล้วไอ้ชึบเกือบแล้ว ชึกจึกจึกจึกตึ๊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 กพรที่มาโดกะขอขอให้แม่มดหมดไปปะ ขอให้ไม่มีแม่มดในโลกนี้ปะ ใช่ป่าวะน่าจะใช่ ได้ข่าวว่ามีภาคสองนี่วันนั้นผมไปงานแคปเขาบอกว่ามีภาคสองแล้ว เห็นคนกรีดกันใหญ่เลยผมก็อวยหัวดำของผมไปผมไม่สนใจนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าคนอวยหัวดำเยอะหรือเปล่านะไม่เคยได้ติดตามแต่ผมก็อวยของผมมาคนเดียวนั่นแหละดีสบายใจดี เกี่ยวอะไรปะไม่เกี่ยวเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ข่าวที่หลังแล้วกันว่าภาคสองมีหรือเปล่านะครับแต่ก็ต้องมีดิงานแคปเขาบอกมาขนาดนั้นไม่มีได้ไงแต่ยังไม่รู้เฉยๆไงว่ามันออกตอนไหน แต่ผมว่ามันก็น่าจะจบแค่แค่ตรงนั้นนะ ไม่อยากให้มันลูปกลับมาอีกอะซ้ำๆซากๆว่าว่า ถ้าเกิดแบบว่าแบบเหมือนว่าโฮมูระแบบว่าคิดได้อะอยากช่วยอยากช่วยมาโดกะอย่างเงี้ย แล้วก็ลูปกลับมาอย่างเงี้ยหรอไม่เอานะ เพราะว่าเท่าที่เห็นนะคือแบบ ทุกคนครบครบเลยอะ ทุกคนเลยเป็นเป็นแม่แม่แม่มดหรือเปล่านี่ไม่รู้เห็นครบเลย ก็แสดงว่าอาจจะต้องมีลูปกลับลูปย้อนอดีตใช่ปะล่ะ เออว่าแต่กูจะมาบ่นทำไมวะเนี่ยกู cast เกมอยู่เนี่ย <laughs> มาบ่นเรื่องอนิเมะทำไมวะปัดโธ่เอ้ย อ่ะอีกรอบนึงอ่ะ โอ้ยร้อนอ่ะ อ่ะบ่นต่อดีกว่าไหม <laughs> อ่ะใครที่ดูมาโดกะก็คอมเมนต์ไว้นะฮะว่าคิดยังไงกับภาคสอง <laughs> เออ <laughs> คิดคิดยังไงคิดยังไงกับซีซั่นสอง ว่ากันมาเลย นะครับแต่ นั่นแหละเอ้ยแต่แต่ไอ้นี่ไอ้นี่พอนะ โอ พี เขาพอนะไปฟังมาแวบๆไม่รู้ของใครร้องอ่ะไม่น่าจะชไม่น่า <laughs> ไม่น่าจะของใครลิสหรอกแต่ถ้าเกิดใครลิสดีก็ดีนะ คือก็ไม่ต้องไม่ต้องดูกันละอนิเมะอนิเมะฟังเพลงกันอย่างเดียว <laughs> อ่าไม่ใช่ สวัสดี ฮัลโหล ฮัลโหลตัวอะไรเนี่ย ฮัลโหลนั่นไง บอสนะครับผม โอเคผมมีเทคนิคการสู้กับมันนะอย่างแรกอย่าไปเข้าใกล้มัน เราเป็นสายยิงไกลเราก็ไม่ต้องเข้าใกล้มันอย่างนี้แหละถูกแล้วอืม อืม มันจะมีจังหวะหนึ่งฮะ ที่มันจะมันจะโดดตะปบอะเนี่ยนะฮะ ซึ่งเราสามารถเข้าไป อืมโดนกัดอืมอืมไม่ทันเลย เห็นไหมฮะว่าถ้าเกิดมันยืนเงี้ยเราจะใช้ท่าไม้ตายแล้วมันจะไม่โดนนะครับ เพราะฉะนั้น อืมให้ตอนที่มันโดดตะปบเนี่ยให้เราเดินเข้าไปกลางตัวมันแล้วใช้ท่าไม้ตาย จังๆอะแน่นอนนะ อืม แต่ถ้าเกิดเราโดนมันตะปบก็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 เจ็บเหมือนกันนะ อือ กันไกลกันไกลระวังไกลอืม เห็นไหมฮะที่ผมบอกอยู่ไกลๆมันก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ อืม เอายังอะตะปบยังอะ เฮ้ยพิษพิษโทษโกเมนเนะอือหือเต็มเต็ม เต็มเต็ม โดนหญ้าเต็มเต็ม <laughs> อะไรอยู่เนี่ย เอ้า พอยังอะตะปบสักทีเดียวเนี่ยเข้ามาใกล้แล้วเตรียมตัวตะปบแล้วแน่เลย มาตะปบมาตะปบมาตะปบมา อืมอย่างนั้นอย่างนั้นอุ้ยกระโดดเหมือนกันเว้ยเอ้า เอ้าลุกลุกเร็วจังเลย ตายยังอะ เฮ้ยตะปบอีกแล้วตะปบอีกแล้ววิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปอืมไม่ไม่สนใจแล้วกดรัวละ นี่ตรงหน้าตรงหน้าเอาเอาเอาโอ้โหจังหวะจังหวะจังหวะเออนั่นแหละ โอ้ยช้าจังเลยมาโดกะจัง อืม หนึ่งสองอู้โดน เตียไปเตียไปเอาเอาเอาจังหวะจังหวะจังหวะโอ้ชิบหายหมด <laughs> หมดแก๊สหมด อ๋ออีกดอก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 ดีมากยิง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 โอ้โหเต็ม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 โอ้โหเต็มเต็มด้วย นะครับเวลาเราตายเราก็จะใช้ไอ soul limit เนี่ยเยอะนะครับเพื่อที่จะได้ฟื้นคืนชีพน่าจะ สองพัน เนาะโอ้ยอะไรวะเกิดมาก็โดนเลยเหรอ โอ้ย อ่ะไปไหนแล้วอ่ะ อ่ะโอ้เต็มเต็ม อืม อืม อืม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 ตายแล้ว โอ้ เหนื่อย ไอโซเจมนี่ก็เริ่มดำแล้วนะ คลิปซีจ๋าติงติงติง โอเค ใช้เวลาทั้งหมดแปดนาทีนะครับ โอเค เรียบร้อยเราทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วก็ได้ Griefseed ไปนะครับ โอเคสำหรับแม่มดตัวต่อไป เอ้ยตัวนี้ที่มามิชื่อมามิปะมามิไอ้ผมเหลืองๆอะไอ้ที่โดนกัดอะน่าจะตัวนี้หรือปะ ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราไว้เล่นกันตอนหน้านะ part หน้าสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมไปดูซีซั่นสอง <laughs> ไปดูแล้วมาอภิปรายกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะครับนะครับสวัสดีครับก็ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบนะครับก็ถ้าเกิดต้องการติดตามตอนต่อไปนะครับก็คลิกลิงก์ได้เลยแต่ถ้าเกิดคลิกแล้วไม่มานะก็แสดงว่ายังไม่มีนะครับ ก็ยังไงชอบยังไงก็กด subscribe ไว้ด้วยครับสวัสดีครับ